สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ CNC มือใหม่ทุกท่านนะครับ EP นี้ก็จะมาต่องานกันนะครับ เป็นการตัดตัวบอดี้กีตาร์นะครับ EP นี้ก็จะมาตัดตรงซอกคอนะครับ แล้วก็มาแชร์เทคนิคการทำงานต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คืองาน 1 ชิ้นเราสามารถแบ่งทำได้เป็นหลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ EP นี้ก็จะเป็นการตัดตรงนี้นะครับ พี่ๆตรงซอกคอมันนะครับ แล้วก็เจาะรู4รูนี้ แล้วก็มาเจาะรู2รูนี้นะครับ รูแจ็คนะครับ ก็ทำการแคมออกมาแล้วนะครับ ใช้แบบ routing นะครับ แล้วก็ drill แล้วก็ routing นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ มาต่อกันเลยนะครับ เพื่อนๆก็เปิดโปรแกรมมา3นะครับ แล้วเราก็กลับไปตำแหน่ง 00 นะครับ ของเครื่องเรานะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้ อาจจะจดไว้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นพิกัดเครื่องนะครับ x 0 ที่ลบ404 y ที่บวก103 นะครับ ตรงนี้จะเป็นพิกัดเครื่องนะครับ ให้เพื่อนๆกด reference or home ก่อนก็ได้นะครับ ให้เครื่อง เราจะได้รู้พิกัดเครื่องนะครับ ถ้ากดสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นพิกัดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะวิ่ง ไปชนลิมิตด้าน x นะครับ เสร็จแล้วก็มาด้าน y แล้วเราก็สั่งให้ไปพิกัด จุดเริ่มต้นเราตรงนี้นะครับ ที่เราจดไว้นะครับ x ลบ404 y บวก103 นะครับ ก็เดี๋ยวผมสั่งให้มันเข้า home ก่อนนะครับ ก็จะมาเข้า home นะครับ เสร็จแล้วครับ มันเข้า home เสร็จแล้วมันก็จะเป็น 00 นะครับ ตรงนี้นะครับ พิกัดเครื่องนะครับ Machine Coordinate นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะสั่งให้มันไปที่ ให้เลือกนะครับว่าเราจะให้มันไปที่พิกัดไหนนะครับ พิกัด G53 ก็คือ Machine Coordinate นะครับ G54 ก็คือ พิกัด work coordinate พิกัดที่เราจะทำงานนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ก็ น่าจะศึกษาไว้นะครับ ตรงพิกัด 2 ค่านี้นะครับ มีพิกัด work coordinate พิกัด machine coordinate แค่นั้นเองนะครับ ปกติถ้าเราไม่มี สคริปต์ตัวนี้เราก็จะต้องมาพิมพ์ที่ตรงนี้นะครับ พิมพ์ MDI G 53 X 0 X 100อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้า มีตัวนี้เราก็คลิกตัวนี้แล้วก็พิมพ์พิกัดที่เราต้องการนะครับ สมมติผมต้องการให้ไป G 53นะครับ ก็คือพิกัดเครื่อง Machine Coordinate นะครับ ผมก็พิมพ์ G 53ไปนะครับ แล้วก็ Enter นะครับ อยากให้ x ไปเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้นี้ได้จดไว้ไหมครับ4ลบ404นะครับ ก็พิมพ์ลบ404นะครับ y ล่ะ y บวก103ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ที่จดไว้นะครับ แล้วก็ enter นะครับ z เราก็ใส่0ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรา z นี่เราจะใช้ auto tool zero เป็นตัวตั้งนะครับ เราก็ใส่0ไปก่อนนะครับ เครื่องมันก็จะวิ่งมาจุด00งานแรกเราเลยนะครับ ประเด็นคือต้องกลับจุด00ให้แม่นนะครับ ของงานชิ้นเดิมนะครับ แล้วก็ชิ้นงาน ไม่ได้ถูกยกออกไปที่ไหนนะครับ ไม่มีการขยับนะครับ มันก็จะกลับมา00ตอนแรกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ Auto Tool ลงไปแตะผิวชิ้นงานเหมือนเดิมนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ก็ดีกว่า งาน 6-7 ชั่วโมงเราต้องทำทีเดียวเสร็จนะครับ มัน ก็จะลำบาก อาศัยเวลาว่างทำไปเรื่อยๆ กด Auto Tool Zero นะครับ เราก็ระบุความหนาของโพบไปนะครับ โพบเรา เป็นแผ่นฟอยล์นะครับ ของผมก็จะเป็น 0.1 นะครับ ก็โอเคไปนะครับ เดี๋ยวแกน Z จะเคลื่อนลงมาแตะผิวโพบนะครับ แตะเสร็จแล้วก็จะเซตศูนย์แล้วก็ยกขึ้น นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด พิมพ์ Y ไปนะครับ ให้ดอกลงมาแตะที่ผิวชิ้นงานนะครับ ก็โอเค ตอนนี้แตะดอกแตะลงมาที่ผิวชิ้นงานแล้วนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง x 0 y 0นะครับสำหรับเริ่มการ ต่องานที่2ก็คือการเกาะซอกคอตรงนี้นะครับ แล้วก็เจาะรู4ทั้งหมด 1 2 3 4 6 รูนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นการกัดซอกคอนะครับแล้วก็เจาะรูแจ็คนะครับ รูวอลลุ่มนะครับ ก็ เกิดความผิดพลาดนะครับตรงนี้ เหมือนไม้มันฉีกนะครับ เพื่อนๆเนี่ย อาจจะ ไม้อาจจะ มันขวางเสี้ยนมันเลยกระเด็นไปนะครับ อาจจะบางช่วงนี้มันบางน้อยไปหน่อยนะครับ อาจจะต้องแก้งานอาจจะปรับให้ feed rate มันลดลงหรือว่า ให้มันเดินช้าลงนะครับหรือว่าความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นที่ ดอก อาจจะหมดความคมไปแล้วก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว EP ต่อไปจะเป็นการตัดตัวรูปทรงตัว body นะเดี๋ยวต่อกันเลยดีกว่านะครับพี่ผมก็จะ ตัด ด้านนอกนะครับตัวกรอบมันนะครับ ก็โหลดไฟล์ G-code เข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวก็จะเริ่มตัดต่อจากของเก่าเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เสร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆสำหรับตัวบอดี้กีตาร์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมขุดลึกลงไปประมาณสัก 20-30 มิลนะครับ ก็ยังไม่ขาดนะครับ นะครับ ขนาดโดยประมาณก็ 42 นะครับ ความสูง ความยาวนะครับ ความกว้าง ก็ 31 นะครับ โดยประมาณ ก็สำหรับ EP นี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ